วันนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟังครับ เป็นเรื่องที่ผมตัดสินใจอยู่นานเลยว่าเฮ้ย ผมจะเล่าให้ฟังดีหรือเปล่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอก่อนหน้าที่ผมโพสต์ไปบน YouTube ครับ ถ้าเกิดใครได้ตาม YouTube จะเห็นว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมโพสต์วิดีโออัปเดตเรื่องรองเท้าแล้วก็เรื่องวิ่งของผม มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่า มันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมเคยคิดมาตั้งแต่ ทำคอนเทนต์สมัยแรก ๆ แล้วว่า มันจะมีวันไหนไหมที่เรา ให้ข้อมูลพลาด หรือว่ารีวิวผิด รีวิวแบบผิดพลาด ซึ่งต้องบอกเลยว่า ทำรีวิวมานะครับมากกว่า 10 ปี ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่ผิดพลาดแบบรับไม่ได้อะแต่นี่เป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่ผมทำผิดพลาดแล้วแบบ ผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผมรับไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าปกติก่อนที่ผมจะรีวิวทุกครั้งอ่ะผมจะทำการ double check ข้อมูลก่อน ทำการเช็คข้อมูลก่อน เพราะว่าการที่เราจะรีวิวเนี่ยมันก็ต้องให้ข้อมูลที่แม่นแล้วก็ถูกต้องเนาะเบื้องต้นก็คือข้อมูลต้องถูกต้อง แต่ว่าวิดีโอเมื่อวานเนี้ยที่ผมโพสต์ไปอ่ะคือผมทำเสร็จเรียบร้อย ผมก็ตัดต่อเรียบร้อยโพสต์ไปปุ๊บตอนกลางคืน ก็รู้สึกว่าโอ้สบายใจจังเลย Publish แล้วเรียบร้อย ตื่นเช้ามาเว้ยมาดู feedback มีคอมเมนต์หนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่ที่คอมเมนต์มาบน YouTube นะครับ บอกว่าจารย์ รุ่นเนี้ย มันคือ Mach X2 มันไม่ใช่ Rocket X2 ผมก็ เออว่ะ เฮ้ยทำไมเราหูดับตาบอดขนาดนี้วะ เราพูดทุกอย่างไปเป็น Rocket X2 หมดเลยนะ ในวิดีโอนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูนะ มันไม่อยู่แล้ว ผมตัดออกแล้วนะครับ เพราะว่าข้อมูลผิดพลาด คือต้องบอกเลยว่า ผมตั้งใจจะเอารองเท้าคู่นี้ไปวิ่งเมื่อวันอาทิตย์นะ แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมไม่ได้ไปวิ่ง งานวิ่งดงพองมินิมาราธอนเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าสภาพฝุ่นมัน แย่ แล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้าง sensitive กับฝุ่น ผมก็เลยตัดสินใจไม่ไป ผมตั้งใจจะเอาคู่นี้จริงๆ เพื่อที่จะไปวิ่งนะครับ ซึ่งผมก็บอกลิลลี่ว่า เดี๋ยวจะเอา Rocket X2 ไปวิ่งนะ แต่ผมก็หยิบคู่นี้มาเตรียมไว้ละ คือผมติดกับ Rocket X2 ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นละ ตั้งแต่วันเสาร์ละ พูดคำเดียวเลยว่าจะเอา Rocket X2 Rocket X2 จนตอนรีวิว เชื่อป่ะ ทุกครั้งที่ผมทำรีวิวอ่ะ ผมจะเขียนสคริปต์ไว้เบื้องต้นก่อนว่าผมจะพูดประเด็นไหน point ไหนบ้าง แบบคร่าวๆนะครับ ในสคริปต์ผมก็ยังเขียนสเปคของ Rocket X2 อ่ะ แบบหน้ามืดตามัวมาก ทั้งๆที่เนี่ย แม่งคือ Mach X2 เว้ย คือ <laughs> มันคนละเรื่องเลยอ่ะ แล้วตอนอัดวิดีโอเมื่อวานนะ ผมก็พูดไปแบบอุ้ย flow แม่งได้ว่ะ ดีว่ะ รู้สึกว่าสบายสบายแบบ ไม่ต้องกดดันอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นการวิดีโออัปเดตเนาะ ก็พูดเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็พูดเนี่ย หยิบรองเท้าคู่เนี้ย แล้วพูดสเปคของ Rocket X2 หมดเลยอ่ะ จนผมมาเห็นคอมเมนต์ตอนเช้านี่แหละ อีกครั้งครับขอบคุณมากที่ทักท้วงมานะครับ ผมก็แบบเฮ้ยเชี่ย ทำไมกู หูหนวกตาบอดขนาดนี้วะเนี่ยแบบ เป็นครั้งแรกครับที่ผม <laughs> คือ หนึ่งคือมันตลกตัวเองสองคือแบบเหี้ยมึงอะไรวะเนี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย มันหู มันหน้ามืดตามัวอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเป็นบทเรียนนะที่อยากจะมาอัดวิดีโอนะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้ เพื่อนๆได้รู้ว่า ไอเหตุการณ์ที่เราเคยคิดว่ามันจะไม่เคยเกิดกับเราเนี่ย มันก็ได้เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆโชคดีนะที่ว่ามันไม่ใช่วิดีโอที่แบบ โปรโมทแบรนด์หรือว่าเป็นการปล่อยรองเท้าใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นการแค่แบบรีวิวอัปเดตส่วนตัวเฉยๆ ก็เลยเป็นแบบว่าคนอาจจะดูไม่ค่อยเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคหน่อย ถ้ามันเป็นงานแบบ งานทำให้ แบรนด์ทำให้ลูกค้าอะไรเงี้ยโอ้โหผมชิบหายตายห่าเลยเนี่ยให้ข้อมูลแบบผิดมหันต์เอาเป็นว่าก็เป็นเหตุการณ์เตือนใจนะครับที่จะแบบ ให้ผมระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้นในการทำคอนเทนต์นะครับ ทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้ครับขนาดผมที่คิดว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจในข้อมูลแล้วก็ double check ทุกครั้งก่อนทำรีวิวนะครับก็ยังเกิดขึ้นกับผมแล้ว นั่นแหละก็เลยอยากจะมาเล่าให้คน ได้ฟังเป็นประสบการณ์นะครับเผื่อป้องกันนะโดยเฉพาะ Content Creator นะครับที่ทำการรีวิวอะไรต่างๆลองเช็คข้อมูลให้ดีอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่คุณจะกด Record หรือว่ากด Publish บนออนไลน์นะครับ นั่นแหละครับ